พุฒจุ๋ยเปิดใจแยกเตียงนอนหวานน้อยลงเผยทะเลาะจนน้ำตาไหล คู่รักคนดัง พุฒพุฒิชัย และจุ๋ยวรัทยา เปิดใจถึงชีวิตหลังมีลูกสองคนยอมรับว่าความหวานลดลงต้องแยกเตียงนอนเพื่อดูแลลูกและเผยเหตุการณ์ทะเลาะกันจนถึงขั้นเสียน้ำตา ในรายการ คุยแซ่บShowทั้งคู่ได้เปิดเผยว่าเนื่องจากมีลูกเล็กสองคนทำให้ต้องแบ่งหน้าที่กันดูแลจุ๋ยต้องดูแลลูกคนเล็กที่ต้องให้นมในตอนกลางคืนส่วนพุฒดูแลลูกคนโตทำให้ต้องแยกเตียงนอนกัน เราไม่ได้แยกห้องนอนนะคะแค่แยกเตียงนอน เพราะว่าคุณพ่อต้องอยู่กับน้องพีเจส่วนคุณแม่อยู่กับน้องเจแปนแล้วคุณแม่ต้องปั๊มนมดึกๆกลางคืนไม่อยากไปกวนการนอนน้องพีเจก็เลยเรียกว่าแยกเตียง จุ๋ยกล่าว เมื่อถูกถามถึงความหวานที่ลดลงพุฒตอบว่าความหวานก็น้อยลงครับด้วยความที่แบบลูกสองแล้ว ก็มีลูกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาถ้าจะสวีทก็คงเป็นช่วงที่กำลังจะออกไปทำงานมีหอมหัวหอมแก้มบ้าง นอกจากนี้จุ๋ยยังเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเสียน้ำตาว่ามันเป็นเรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วมันก็เริ่มมาจากพ่อเห็นลูกร้องไห้ เพราะว่าช่วงที่พ่อไม่สบายแล้วต้องแยกห้องให้ตัวเล็กต้องอยู่อีกห้องหนึ่งกับพี่เลี้ยงเพราะไม่อย่างนั้นกลัวจะเอามาติดคนเล็กก็เลยต้องให้แยกประมาณนี้แล้วพอเขาเห็นลูกร้องไห้เขาก็เหมือนใจไม่แข็งพอ แล้วเขามาบอกแม่คือเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาพูดแล้วหลายครั้ง เขาก็พูดว่าสงสารลูกสงสารลูกร้องไห้อีกแล้ว อย่างไรก็ตามทั้งคู่ยืนยันว่าถึงแม้ความหวานจะน้อยลงแต่ความรักและความเข้าใจที่มีให้กันยังคงเหมือนเดิม